สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนลินรัตน์ เยื่อใย เลขที่ ยี่สิบสาม อยู่ชั้น ม ห้าทับสอง วันนี้จะมาพรีเซ้นต์โครงงานคณิตศาสตร์เรื่องลำดับพระธาตุไชยา โดยนางสาวศิริกรช่วยยศ นางสาวนันทิชา มิตรใจดี นางสาวจรัญรัตน์ เพชรทอง ครูที่ปรึกษานายมนัสวี อุตรภาส นางสาวสุชาวดี วิเศษแก้ว จากโรงเรียนท่าฉางวิทยาคาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สิบเอ็ด รายงานฉบับนี้เป็นส่วนประกอบของโครงงานคณิตศาสตร์ ประเภทสร้างทฤษฎีหรือคำอธิบายทางคณิตศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เนื่องในงานมหกรรมศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง บทคัดย่อ ในโครงงานนี้ เราได้สร้างบทนิยามของลำดับเวียนเกิดชนิดใหม่ ที่มีเงื่อนไขเริ่มต้นจากอัตราส่วนความสูงส่วนฐานกับความสูงของเจดีย์พระบรมธาตุไชยา เรียกว่า ลำดับพระธาตุไชยา มีบทนิยามดังนี้ ลำดับพระธาตุไชยา คือลำดับเซตซีเอ็น เอ็น เซตซีเอ็น เอ็น เท่ากับหนึ่ง ที่อยู่ในรูปของความสัมพันธ์เวียนเกิด ซีเอ็นบวกสองเท่ากับซีเอ็นบวกหนึ่งบวกซีเอ็น เมื่อ เอ็น เท่ากับหนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆ และมีเงื่อนไขเริ่มต้น ซีหนึ่งเท่ากับหนึ่ง ซีสองเท่ากับรูทสาม ผลการศึกษาพบว่าได้ทฤษฎีบทเกี่ยวกับพจน์ทั่วไปและสมบัติของลำดับดังนี้ ทฤษฎีที่หนึ่ง พจน์ทั่วไปของลำดับพระธาตุไชยา ทฤษฎีที่สอง ลำดับพระธาตุไชยา เซตเอ็น เอ็น เท่ากับหนึ่ง เซตซีเอ็น เอ็น เท่ากับหนึ่ง และลำดับฟีโบนัชชี เอฟเอ็น เอ็น เท่ากับหนึ่ง มีความสัมพันธ์กัน ทฤษฎีที่สาม อัตราส่วนของลำดับพระธาตุไชยาที่มีพจน์ติดกันลู่เข้าสู่อัตราส่วนทองไฟ กิตติกิตติกรรมประกาศ โครงงานคณิตศาสตร์เรื่องลำดับพระธาตุไชยา สำเร็จลุล่วงได้ด้วยดี ผู้จัดทำขอขอบคุณครูมนัสวี อุตอุตรภาส และครูสุชาวดี วิเศษแก้ว ครูที่ปรึกษาโครงงานที่ให้คำแนะนำในการดำเนินงาน และแนวทางการพิสูจน์ทฤษฎี ตลอดจนตรวจสอบความถูกต้องของโครงงานมาโดยตลอด ขอขอบคุณ ดอกเตอร์อมรรัตน์ โสธารัตน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนที่สนับสนุนการดำเนินงาน ขอขอบคุณ ดอกเตอร์สมพงษ์ ฉุยสุริฉาย อาจารย์ประจำภาควิชาคณิตศาสตร์ มหาลัย มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาลัยเขตหาดใหญ่ที่ช่วยตรวจสอบความถูกต้องของการพิสูจน์ทฤษฎี สุดท้ายนี้ขอขอบคุณผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการศึกษาเผยแพร่ อนุรักษ์มรดกทางสถาปัตยกรรม และศึกษาข้อมูลทางประวัติศาสตร์ ของพระบรมธาตุไชยา ซึ่งคณะผู้จัดทำได้นำมาพัฒนาต่อยอดองค์ความรู้ในโครงงานฉบับนี้ สารบัญ บทคัดย่อ หน้าก กิตติกิตติกรรมประกาศ หน้าข สารบัญ หน้าค สารบัญตาราง หน้าจ สารบัญรูปภาพ หน้าฉ คำอธิบายสัญลักษณ์ หน้าช บทนำ บทที่หนึ่ง บทนำ หน้าที่หนึ่ง ที่มาและความสำคัญ หน้าที่หนึ่ง วัตถุประสงค์ในการทำโครงงาน หน้าที่หนึ่ง สมมุติฐาน หน้าที่สอง ขอบเขตการศึกษา หน้าที่สอง นิยามคำศัพท์เฉพาะ หน้าที่สอง ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หน้าที่สอง บทที่สอง เอกสารเกี่ยวข้อง ข้อสันนิษฐาน รูปแบบสถาปัตยกรรมของพระบรมธาตุไชยา หน้าที่สี่ ลำดับ หน้าที่ห้า ลิมิตของลำดับ หน้าที่ห้า ลำดับเรขาคณิต หน้าที่หก ความสัมพันธ์เวียนเกิด หน้าที่หก ลำดับฟีโบนัชชี หน้าที่เจ็ด บทที่สาม วิธีการดำเนินการ หน้าที่แปด บทที่สี่ ผลการดำเนินการ หน้าที่เก้า ผลการสร้างบทนิยามของลำดับเวียนเกิด หน้าที่เก้า ผลการสร้างทฤษฎีบทเกี่ยวกับพจน์ทั่วไปของลำดับพระธาตุไชยา หน้าที่สิบ ผลการสร้างทฤษฎีบทเกี่ยวกับสมบัติของลำดับพระธาตุไชยา หน้าที่สิบสาม บทที่ห้า สรุปอภิปรายผลข้อเสนอแนะ หน้าที่สิบห้า บรรณานุกรม หน้าที่สิบเจ็ด ภาคภาคผนวก หน้าที่สิบแปดค่ะ สารบัญตาราง ตารางที่หนึ่ง หก บท หกพจน์แรกของลำดับพระธาตุไชยา หน้าสิบ ตารางที่สอง แสดงยี่สิบพจน์ลำดับพระธาตุไชยาและฟีโบนัชชี หน้าที่สิบสาม สารบัญรูปภาพ ภาพที่หนึ่ง อัตราส่วนความสูงของฐานต่อความสูงของเจดีย์พระบรมธาตุไชยา หน้าที่เก้า ส่วนฐานของพระบรมธาตุไชยา หน้าที่สิบแปด ผังพื้นของพระบรมธาตุไชยา หน้าที่สิบเก้า ลักษณะการทำหลังคาสามชั้น หน้าที่ยี่สิบ ภาพที่ห้า แสดงพื้นและหลังคาของพระบรมธาตุไชยา หน้าที่ยี่สิบเอ็ด ภาพที่หก กู กุทู รูปใบหน้า ประเทศเวียดนาม หน้าที่ ยี่สิบเอ็ด ภาพที่เจ็ด กุ ทู รูปหน้า จังหวัดสงขลา หน้าที่ ยี่สิบสอง ภาพที่แปด ยอดเดิมของพระบรมธาตุไชยา หน้าที่ ยี่สิบสอง ค่ะ คำสัญคำอธิบายสัญลักษณ์ สัญลักษณ์ N แทนจำนวนเต็มบวก เซต A N n เท่ากับหนึ่ง แทนลำดับ A N แทนพจน์ทั่วไปของลำดับ เซต C N n เท่ากับหนึ่ง แทนลำดับพระธาตุไชยา C N แทนพจน์ทั่วไปของลำดับพระธาตุไชยา เซต F N n เท่ากับหนึ่ง แทนลำดับฟีโบนัชชี F N แทนพจน์ทั่วไปของลำดับพระธาตุไชยา ลิม A N แทนลิมิตของลำดับ R แทนอัตราส่วนของลำดับเรขาคณิต แอลฟาแทนหนึ่งบวกรูทห้าส่วนด้วยสอง บีตาแทนหนึ่งลบรูทห้าส่วนด้วยสอง ไฟแทนอัตราส่วนทองที่มีค่าประมาณ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด บทที่หนึ่ง บทนำ หนึ่งจุดหนึ่ง ที่มาและความสำคัญ พระบรมธาตุไชยา เป็นสถาปัตยกรรมแบบศรีวิชัยองค์เดียวในประเทศไทย และยังคงรักษาความเป็นเอกลักษณ์ของศิลปกรรมได้สมบูรณ์ แม้ไม่พบหลักฐานว่าพระบรมธาตุไชยาสร้างขึ้นในสมัยใด แต่จากการศึกษาในรูปแบบสถาปัตยกรรมของพระบรมธาตุไชยาด้วยวิธีการด้วยวิธีวิทยาทางประวัติศาสตร์ สถาปัตยกรรม ควบคู่ไปกับการศึกษาหลักฐานอื่น ๆ ผ่านกรอบความคิดของทฤษฎีเศรษฐศาสตร์วัฒนธรรม วรา วราพล สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พบว่าพระบรมธาตุไชยาน่าจะถูกสร้างขึ้นครั้งแรกตั้งแต่ประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบสาม ด้วยรูปแบบศิลปะจามแห่งอาณาจักรปาจาม จามแห่งอาณาจักรจามปา ต่อมาได้ถูกปรับแปลงใหม่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบสี่ถึงสิบห้า ภายใต้วัฒนธรรมศรีวิชัย โดยเพิ่มองค์ประกอบที่เป็นสถูปจำลองบนชั้นหลังคา และบนยอดสูงสุดของอาคาร จากการลงพื้นที่และศึกษาแบบแปลนของสถูปของสถูปเจดีย์พระบรมธาตุไชยา ในกิจกรรมของชุมนุมคณิตศาสตร์โบราณคดี พบว่าส่วนฐานมีลักษณะเป็นชั้นๆ จำนวนสี่ชั้น มีสถูปจำลองประดับอยู่ที่มุมสี่ทั้งสี่ ซึ่งมีลักษณะที่แตกต่างจากสถูปจำลองบนส่วนยอดของอาคารที่ที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ในสมัยรัตนโกสินทร์ อัตราส่วนความสูงส่วนฐานต่อความสูงเจดีย์เท่ากับ หนึ่งต่อหนึ่งจุดเจ็ดสามสี่ ซึ่งใกล้เคียงค่ารูทสาม ลำดับตัวเลขไม่ลงตัวปรากฏอยู่บนความงดงามลงตัวของพระบรมธาตุไชยา ทางผู้จัดทำจึงสนใจที่จะศึกษาบทบทนิยาม พิสูจน์ทฤษฎีบทเกี่ยวกับพจน์ทั่วไป และศึกษาสมบัติของลำดับเวียนเกิดที่มีเงื่อนไขเริ่มต้นจากตัวเลขดังกล่าว หนึ่งจุดสอง วัตถุประสงค์ คือ หนึ่งจุดสองหนึ่ง เพื่อสร้างบทนิยามของลำดับเวียนเกิดที่มีเงื่อนไขเริ่มต้นจากอัตราส่วนความสูงของฐานต่อความสูงเจดีย์พระบรมธาตุไชยา ลำดับพระธาตุไชยา หนึ่งจุดสองจุดสอง เพื่อสร้างและพิสูจน์ทฤษฎีบทเกี่ยวกับพจน์ทั่วไปของลำดับพระธาตุไชยา หนึ่งจุดสองสาม เพื่อสร้างและพิสูจน์ทฤษฎีเพื่อสร้างและพิสูจน์ทฤษฎีบทเกี่ยวกับสมบัติของลำดับพระธาตุไชยาค่ะ หนึ่งจุดสาม สมมุติฐาน หนึ่งจุดสามหนึ่ง ถ้าสาถ้าสามารถสร้างบทนิยามของลำดับพระธาตุไชยาได้ แล้วจะสามารถสร้างและพิสูจน์ทฤษฎีบทในเกี่ยวกับพจน์ทั่วไปของลำดับพระธาตุไชยาได้ หนึ่งจุดสามสอง สาม ถ้าสามารถสร้างและพิสูจน์ทฤษฎีบทเกี่ยวกับพจน์ทั่วไปของลำดับพระธาตุไชยาได้แล้ว จะสามารถสร้างและพิสูจน์ทฤษฎีบทเกี่ยวกับสมบัติของลำดับพระธาตุไชยาได้ หนึ่งจุดสี่ ขอบเขตในการศึกษา หนึ่งจุดสี่หนึ่ง ขอบเขตด้านเนื้อหา คณะผู้จัดทำได้ศึกษาลำดับเวียนเกิดที่มีเงื่อนไขเริ่มต้นจากอัตราส่วนความสูงส่วนฐานต่อความสูงเจดีย์พระบรมธาตุไชยา โดยใช้ความรู้เรื่องเซต ตรรกศาสตร์จำนวนจริง ลำดับอนุกรม ความสัมพันธ์เวียนเกิด และการใช้เหตุผล หนึ่งจุดสี่จุดสอง ระยะเวลาในการดำเนินงาน โครงงานเรื่องลำดับพระธาตุไชยา ได้ศึกษาและจัดทำขึ้นที่โรงเรียนท่าฉางวิทยาคาร ตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ หนึ่งจุดห้า นิยามศัพท์เฉพาะ หนึ่งจุดห้าหนึ่ง ลำดับเวียนเกิดคือลำดับที่อาศัยพจน์ก่อนหน้าในการคำนวณ หนึ่งจุดห้าสอง หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดห้าจุดสอง ลำดับพระธาตุไชยาคือลำดับเซต ซี เอ็น n เท่ากับหนึ่ง ที่มีที่นิยามโดยความสัมพันธ์เวียนเกิด ซี เอ็น บวกสอง เท่ากับ ซี เอ็น บวกหนึ่ง บวก ซี เอ็น เมื่อ n เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆ และมีเงื่อนไขเริ่มต้น ซี หนึ่ง เท่ากับหนึ่ง ซี สอง เท่ากับรูทสาม หนึ่งจุดหก ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ ประโยชน์ที่ได้รับจากการทำโครงงานในครั้งนี้มีดังนี้ หนึ่งจุดหกจุดหนึ่ง ได้รับบทนิยามของลำดับพระธาตุไชยา หนึ่งจุดหกจุดสอง ได้ทฤษฎีบทเกี่ยวกับพจน์ทั่วไปของลำดับพระธาตุไชยา หนึ่งจุดหกจุดสาม ได้ทฤษฎีเกี่ยวได้ทฤษฎีบทเกี่ยวกับสมบัติของลำดับพระธาตุไชยาค่ะ บทที่สอง เอกสารเกี่ยวข้อง ในการศึกษาครั้งนี้คณะผู้จัดทำโครงงานได้ศึกษาเอกสารงานวิจัย และเนื้อหาสาระที่เกี่ยวข้องเพื่อสร้างทฤษฎีหรือคำอธิบายสมบัติบางประการของลำดับพระธาตุไชยามีรายละเอียดดังต่อไปนี้ สองจุดหนึ่ง ข้อสันนิษฐานแบบสถาปัตยกรรมของระบบพระธาตุไชยา สองจุดสอง ลำดับ สองจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ลำดับและการเขียนลำดับ สองจุดหนึ่งจุดสอง การหาพจน์ทั่วไปของลำดับ สองจุดสาม ลิมิตของลำดับ สองจุดสี่ อัตราส่วนทองคำ สองจุดห้า ความสัมพันธ์เวียนเกิด สองจุดหก ลำดับฟีโบนัชชี สองจุดหนึ่ง ข้อสันนิษฐาน รูปแบบสถาปัตยกรรมของระบบพระธาตุไชยา วราภรณ์ สุวัฒนะ สุวรรณโชติ สุวรรณโชติกุล ได้ศึกษาประวัติศาสตร์ศรีวิชัย โดยใช้กรอบความคิดด้านเศรษฐศาสตร์ วัฒนธรรม เป็นแนวทางการศึกษาหนึ่งที่ช่วยเปลี่ยนมุมมองและเปิดพื้นที่ในการศึกษาประวัติศาสตร์ศิลปะแบบเดิมให้กว้างขวางขึ้น ชี้ให้เห็นความสำคัญของพลวัตทางสังคม การเมืองและเศรษฐกิจที่ส่งผลต่อการสร้างสรรค์รูปแบบสถาปัตยกรรม อันเป็นผลมาจากความสัมพันธ์ระหว่างเศรษฐกิจ ศาสนา และศิลปะที่เข้ามามีบทบาทต่อผู้คนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยผสมผสานความเป็นพื้นเมือง และสร้างสรรค์จนเกิดเป็นวัฒนธรรมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตนสำหรับสถาปัตยกรรมพระบรมธาตุไชยา ซึ่งเดิมเชื่อว่าเป็นสถาปัตยกรรมศรีวิชัยที่สร้างขึ้นร่วมยุคสมัยร่วมร่วมยุคสมัยกันกับวัดเวียงวัดวัดเวียง วัดแก้ว และวัดหลง จังหวัดสุราษฎร์ธานี และจันทีในราชวงศ์ไคเลนของของของขวาภาคกลาง นั้น เมื่อใช้กรอบการศึกษาใหม่ได้ทำให้เกิดข้อคิดเห็นทางวิชาการที่ต่างกันไปจากเดิมว่าระบบว่าพระบรมธาตุไชยาอาจมิอาจมิได้สร้างขึ้นสร้างขึ้นครั้งแรกในสมัยศรีวิชัย แม้จะมีหลักฐานยุคสมัยอันเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญของศิลปะศรีวิชัยนั้น คือสถูปเจดีย์ที่ที่ประดับอยู่บนชั้นอาคารแต่ละชั้นประกอบด้วยประกอบดังกล่าวแม้แสดงให้เห็นได้อย่างเด่นชัดว่าเป็นศิลปกรรมศรีวิชัยของราชวงศ์ไคเลน แต่มีความเป็นไปได้ว่าสถูปเจดีย์นี้อาจสร้างขึ้นภายหลังตัวอาคารเนื่องจากการปรับแปลงหรือซ่อมซ่อมแปลงสถาปัตยกรรมให้สอดคล้องกับยุคสมัยและอำนาจผู้ปกครองนั้น เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่เสมอ สอดคล้องกับอิทธิพลของการเมืองศาสนาเศรษฐกิจ และบริบททางสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปจึงมีความเป็นไปได้ว่าพระบรมธาตุไชยาอาจถูกปรับแปลงรูปแบบทางสถาปัตยกรรมไปตามยุคสมัยเช่นกัน แม้การสันนิษฐานรูปแบบสถาปัตยกรรมของระบบพระธาตุไชยาโดยเปรียบเทียบกับสถาปัตยกรรมในอาณาจักรจามปา เป็นการศึกษาที่อาจเรียกได้ว่าจินตนาการภายใต้หลักฐานอันจำกัดของข้อมูลด้านสถาปัตยกรรม แต่กระบวนการและขั้นตอนในการศึกษาก็มิได้ละเลยหลักฐานทางวิชาการและข้อมูลประวัติศาสตร์ด้านอื่นๆ แต่อย่างใด นอกจากนี้ลักษณะการศึกษาดังกล่าวยังแสดงให้เห็นถึงคุณค่าของสถาปัตยกรรมที่ไม่ใช่ เป็นสิ่งก่อสร้างที่มนุษย์เข้าไปใช้สอยหรือประดิษฐานรูปเคารพทางศาสนาเท่านั้น ด้วยรูปแบบศิลปกรรมที่ปรากฏได้ทำหน้าที่เป็นตัวแทนยุคสมัยในการฉายภาพสะท้อนบอกเล่าเรื่องราวทางสังคมและเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ได้อย่างสำคัญในแง่นี้พระบรมธาตุไชยาจึงมิได้เป็นเพียงสถาปัตยกรรมที่ผ่านกาลเวลาและยุคสมัยมาอย่างยาวนานเท่านั้น สองจุดสอง ลำดับ บทนิยามที่หนึ่ง สองจุดหนึ่ง ลำดับคือฟังก์ชันที่มีโดเมน สมาชิกตัวหน้า เป็นเซตของจำนวนเต็มบวกที่เรียงจากน้อยไปมากโดยเริ่มตั้งโดยเริ่มตั้งแต่หนึ่งและมีเรนจ์สมาชิกตัวหลังเป็นเซตของจำนวนจริง ลำดับแบ่งออกเป็นสองชนิดคือ หนึ่ง ลำดับที่มีโดเมนเป็นเซตของจำนวนเต็มบวก หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆ ถึง n เรียกว่าลำดับจำกัด สอง ลำดับที่มีโดเมนเป็นเซตของจำนวนเต็มบวกที่มี หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆ เรียกว่าลำดับอนันต์ สองจุดสาม ลิมิตของลำดับ บทนิยามที่ สองจุดสอง เมื่อ n มีค่ามากขึ้นโดยไม่มีมีที่สิ้นสุด ถ้าค่าของ a n เข้าใกล้จำนวนจริง L เพียงจำนวนเดียวเท่านั้น เรียก L ว่าเป็นลิมิตของลำดับ และกล่าวว่าลิมิตของลำดับ a n เท่ากับ L เขียนเป็นสัญลักษณ์คือ lim lim a n เท่ากับ L ทฤษฎีบทที่ สองจุดสอง ให้ r เป็นจำนวนจริง ทฤษฎีบทที่ สองจุดสาม ให้ c เป็นค่าคงตัว lim a n เท่ากับ a และ lim lim b n เท่ากับ b สองจุดสี่ ลำดับเรขาคณิต บทนิยามที่ สองจุดสาม เราจะกล่าวว่าลำดับ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม ไปถึง เอ เอ็น เป็นลำดับเรขาคณิต ถ้า เอ หนึ่ง ไม่เท่ากับศูนย์ และมีจำนวนจริง r ไม่เท่ากับศูนย์ ซึ่งทำให้สำหรับทุกๆจำนวนเต็มบวก k k k a a k บวกหนึ่งเท่ากับ a k r เรียกว่า เรียก r ว่าอัตราส่วนรวมของลำดับ จากบทนิยามจะพบว่าลำดับเรขาคณิต คือลำดับที่อยู่ในรูป a เอ หนึ่ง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  อาร์ เอ หนึ่ง อาร์ ยกกำลังสอง และ เอ สอง และ เอ หนึ่ง อาร์ ยกกำลังสาม และมีพจน์ทั่วไปอยู่ในรูป เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง อาร์ ยกกำลัง เอ็น ลบหนึ่ง สองจุดห้า ความสัมพันธ์เวียนเกิด บทนิยามที่ สองจุดสี่ ความสัมพันธ์เวียนเกิดสำหรับลำดับเซต เอ เอ็น คือสมการที่แสดง เอ เอ็น ในรูปของพจน์ก่อนหน้า เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม ถึง เอ เอ็น ลบหนึ่ง ตั้งแต่พจน์ที่หนึ่งขึ้นไปสำหรับทุกๆจำนวนเต็ม เอ็น สองจุดหก ลำดับฟีโบนัชชี บทนิยามที่ สองจุดห้า ลำดับฟีโบนัชชี ลำดับ คือลำดับเซต เอฟ เอ็น เอ็น เท่ากับหนึ่ง ที่เขียนอยู่ในรูปความสัมพันธ์เวียนเกิด บทที่สาม วิธีการดำเนินงาน โครงงานเรื่องลำดับพระธาตุไชยา เป็นการสร้างและพิสูจน์ทฤษฎีทางคณิตศาสตร์โดยการให้เหตุผลแบบนิรนัย มีขั้นตอนดำเนินงานดังต่อไปนี้คือ หนึ่ง ศึกษาข้อมูลทางสถาปัตยกรรมของเจดีย์พระบรมพระบรมธาตุไชยา สอง ศึกษาอัตราส่วนความสูงของเจดีย์พระบรมธาตุไชยา สาม ศึกษาข้อมูลเรื่องลำดับความสัมพันธ์เวียนเกิดและความรู้ทางคณิตศาสตร์ที่ และความรู้ทางคณิตศาสตร์อื่นที่เกี่ยวข้อง สี่ นำอัตราส่วนความสูงส่วนฐานต่อความสูงเจดีย์พระบรมธาตุไชยาที่ได้มาสร้างบทนิยามของลำดับเวียนเกิดที่มีเงื่อนไขเริ่มต้นเป็นตัวเลขจากอัตราส่วนดังกล่าว ห้า สร้างและพิสูจน์ทฤษฎีบทในการหาพจน์ทั่วไปของลำดับดังกล่าว หก หาลิมิตของลำดับที่ได้สร้างบทนิยามขึ้นมาใหม่ หก นำผลการศึกษาที่ได้ที่ได้ให้ครูมนัสวี อุตรภาส และครูสุชาวดี วิเศษแก้ว ครูที่ปรึกษาโครงงานตรวจสอบให้ถูกต้อง เจ็ด ปรับปรุงโครงงานคณิตศาสตร์ตามข้อเสนอแนะที่ครูที่ครูที่ปรึกษาให้คำแนะนำ แปด เผยแพร่และประชาสัมพันธ์โครงงานคณิตศาสตร์เรื่องระดับพระธาตุไชยา บทที่สี่ ผลการสร้างบทนิยามของลำดับเวียนเกิดจากอัตราส่วนความสูงส่วนฐานต่อความสูงของเจดีย์ระบบพระของเจดีย์พระบรมธาตุไชยา ลำดับพระธาตุไชยา ภาพที่หนึ่ง อัตราส่วนความสูงของส่วนฐานต่อความสูงของพระบรมธาตุไชยา ผู้จัดทำได้ศึกษาอัตราส่วนความสูงของเจดีย์พระบรมธาตุไชยา จากแบบแผจากแบบแปลน พบว่าอัตราส่วนความสูงส่วนฐานต่อความสูงของเจดีย์พระธาตุไชยาคือ หนึ่ง เท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ดสามสี่ ซึ่งมีค่าใกล้เคียงกับ หนึ่ง เท่ากับรูทสาม ผู้จัดทำจึงสนใจที่จะสร้างบทนิยามของลำดับเวียนเกิดชนิดใหม่ที่มีสองพจน์แรกคือ หนึ่ง และรูทสาม ตามลำดับ และเรียกลำดับนั้นว่าลำดับพระธาตุไชยา บทนิยามที่หนึ่ง ลำดับพระธาตุไชยา คือลำดับเซต ซี เอ็น เอ็น เท่ากับหนึ่ง ที่เขียนอยู่ในรูปแบบของความสัมพันธ์เวียนเกิด ซี เอ็น สี่จุดสอง ผลการสร้างทฤษฎีบทเกี่ยวกับพจน์ทั่วไปของลำดับพระธาตุไชยา ทฤษฎีที่หนึ่ง พจน์ที่ เอ็น ของลำดับพระธาตุไชยา สี่จุดสาม ผลการสร้างทฤษฎีบทเกี่ยวกับสมบัติของลำดับพระธาตุไชยา ทฤษฎีบทที่สองก็คือให้เซต ซี เอ็น เอ็น เท่ากับหนึ่ง และเซต เอฟ เอ็น เอ็น เท่ากับหนึ่ง เป็นลำดับพระธาตุไชยา และลำดับฟีโบนัชชีตามลำดับแล้ว ทฤษฎีบทที่สามคืออัตราส่วนของลำดับพระธาตุไชยาที่มีพจน์ติดกันลู่เข้าสู่อัตราส่วนทองไฟ ทฤษฎีบทที่ห้า บทสุดท้าย สรุปอภิปรายผลและข้อเสนอแนะ ห้าจุดหนึ่ง สรุปผล หนึ่ง บทสร้างบทนิยามของลำดับเวียนเกิดที่มีเงื่อนไขเริ่มจากอัตราส่วนความสูงส่วนฐานกับความสูงของเจดีย์พระบรมธาตุไชยา สอง สร้างและพิสูจน์ทฤษฎีบทเกี่ยวกับพจน์ทั่วไปของลำดับพระธาตุไชยา สาม สร้างและพิสูจน์ทฤษฎีบทเกี่ยวกับสมบัติของลำดับพระธาตุไชยา ห้าจุดสอง อภิปรายผล จากผลการศึกษาพบว่าบทนิยามของลำดับพระธาตุไชยาที่ผู้จัดทำได้สร้างขึ้นนั้นเป็นนิยามโดยแจ่มชัด เนื่องจากสมการเวียนเกิดของลำดับพระธาตุไชยาเหมือนกับลำดับฟีโนฟีโบนัชชีแต่มีเงื่อนไขเริ่มต้นแตกต่างกัน ลำดับพระธาตุไชยาจึงมีความสัมพันธ์กับลำดับฟีโบนัชชี เช่นสูตรในการหาพจน์ทั่วไปของลำดับ และอัตราส่วนระหว่างพจน์ติดกันของลำดับลู่เข้าสู่อัตราส่วนทองไฟ ห้าจุดสาม ข้อเสนอแนะคือ หนึ่ง สมบัติทางคณิตศาสตร์ของจำนวนพระธาตุไชยา สอง ความสัมพันธ์ระหว่างลำดับพระธาตุไชยากับลำดับคู กับลำดับลูคัส และลำดับอื่นๆ สาม เอกลักษณ์ต่างๆของลำดับพระธาตุไชยา สี่ สมการก่อกำเนิดลำดับของของลำดับพระธาตุไชยา ห้า อนุกรมพระธาตุไชยา ต่อมาบรรดานุกรมนะคะ ภาคภาคผนวกคือ หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงสถาปัตยกรรมยุคตามยุคสมัย ระยะที่หนึ่ง ระยะที่หนึ่ง ประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบสาม ระยะที่สอง ประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบสาม ระยะที่สาม ประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบสี่ ค่ะ สอง วิเคราะห์องค์ประกอบทางสถาปัตยกรรมของเจดีย์พระบรมธาตุไชยาค่ะ ค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ